นกเงือกและนกกระรางหัวขวาน Order Bucerotiformes ถูกแยกออกมาจาก Order Characiformes เพื่อจัดเป็นออเดอร์จำเพาะของนกเงือก ส่วน Order Upupiformes ก็ถูกแยกออกมาเป็นออเดอร์จำเพาะของนกกระรางหัวขวานเช่นกัน โดยในออเดอร์ของนกเงือกจะเพิ่มวงศ์นกเงือกดินเข้ามาด้วย Order Bucerotiformes ฮอร์นบิลหรือนกเงือก แบ่งออกเป็นสอง family คือ Bucerotidae และ Bucorvidae Family Bucerotidae เป็นนกที่มีรูปร่างหน้าตาโบราณ ถือกำเนิดมาไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า ล้านปี มี ห้าสิบสอง ชนิดในโลก พบได้ในป่าและทุ่งหญ้าเขตร้อนของทวีปแอฟริกาและเอเชียเท่านั้น ลักษณะเด่นของนกเงือกคือ มีปากขนาดใหญ่โค้ง มีโดกประดับเหนือปาก ลักษณะของโหนกเป็นโพรงมีเนื้อเยื่อคล้ายฟองน้ำอยู่ภายใน บางชนิดปลายโหนกงอนคล้ายกับนอของแรด เป็นที่มาของชื่อฮอร์นบิล ลำตัวขนาดใหญ่มีสีดำสลับขาว ขอบตาของนกเงือกมีขนตายาวงาม สำหรับป้องกันอันตรายจากเหยื่อที่คาบมา นกเงือกเป็นนกที่บินเสียงดังมาก เพราะด้านใต้ปีกของนกเงือกไม่มีขนปกคลุม เมื่อกระพือปีกแต่ละครั้ง อากาศจะผ่านช่องว่างตรงโคนขนปีก จึงทำให้เกิดเสียงดัง ในประเทศไทย พบนกเงือก สิบสาม ชนิดคือ หนึ่ง นกกก เป็นนกเงือกที่มีขนาดใหญ่ โหนกและปากมีสีเหลือง ลำตัวสีดำ สอง นกเงือกกามช้างหรือนกกูกี โหนกแบนมีลอนหยัก สามารถหากินได้ทั่วป่าจนมีชื่อว่ายิปซีแห่งพงไพร สาม นกแก๊กหรือนกแกง โหนกเป็นรูปทรงกระบอก อยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆประมาณ แปดถึงสิบ ตัว สี่ นกเงือกสีน้ำตาลคอขาว ลำตัวมีสีน้ำตาลที่ปลายหางและลำคอมีสีขาว อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง สองถึงสิบห้า ตัว ห้า นกเงือกหัวแรด ลักษณะคล้ายนกกก จุดเด่นของมันคือโหนกบนหัวที่มีสีส้มคล้ายนอแรด หก นกชนหิน มีโหนกแข็งทึบและมีขนตรงกลางหางยาวออกมาจำนวนสองเส้น หากินอยู่ในระดับยอดไม้ เจ็ด นกเงือกหัวงอก มีขนสีขาวที่หัวฟูคล้ายหงอน ปากและโหนกมีขนาดเล็กสีดำ อยู่รวมกันเป็นฝูง สี่ถึงหก ตัว แปด นกเงือกปากดำ มีขนาดเล็กกว่านกเงือกหัวงอก ลำตัวสีดำปากเป็นสีดำ มีแต้มสีขาวที่มุมปากและใต้ตา เก้า นกเงือกดำ มีขนดำทั้งตัวยกเว้นปลายหาง ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ พบบริเวณแหล่งน้ำและพื้นที่โล่ง จึงทำให้มนุษย์พบเห็นได้ง่ายและใกล้สูญพันธุ์ สิบ นกเงือกสีน้ำตาล มีสีน้ำตาลทั้งตัว ในฤดูทำรังจะมีตัวผู้มาช่วยเป็นพ่อเลี้ยง บรรดาพ่อเลี้ยงจะเรียงแถวกันคอยเข้าป้อนอาหารเป็นลำดับ นกเงือกสีน้ำตาลพบได้ทั้งป่าดิบและป่าเต็งรัง สิบเอ็ด นกเงือกปากย่น มีโหนกใหญ่สีแดง พบอยู่โดดเดี่ยวหรือเป็นฝูงเล็กๆ ชอบอยู่ตามป่าชายฝั่งทะเล ซึ่งถูกบุกรุกและทำลายมากใกล้จะสูญพันธุ์ สิบสอง นกเงือกกรามช้างปากเรียบ มีลักษณะคล้ายนกกูกี่มาก ต่างกันตรงที่ขีดที่ปาก บินได้ในระยะทางที่ไกลๆ แม้จะบินต่ำมาก สามารถเจริญพันธุ์ได้ดีในฤดูผสมพันธุ์ สิบสาม นกเงือกคอแดง ไม่มีโหนก จะงอยปากด้านบนมีขีดเป็นร่องดำ อาจมีมากถึงแปดอัน เวลาอยู่บนพื้นดินจะกระโดดไปมา เสียงร้องคล้ายเสียงเห่าของสุนัข นกเงือกเป็นตัวช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์ไม้ เนื่องจากนกเงือกกินผลไม้ที่มีขนาดใหญ่กว่า หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ซึ่งนกเงือกขนาดเล็กไม่สามารถช่วยกระจายเมล็ดได้ และยังช่วยควบคุมประชากรสัตว์ขนาดเล็ก เช่น แมลงและหนู นกเงือกจึงจัดว่าเป็น Indicator Species หากนกเงือกมีจำนวนลดลงหรือสูญพันธุ์ไป สิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกหลายชนิดอาจจะสูญพันธุ์ตามไปด้วย การทำรัง ตัวเมียจะเข้าไปอยู่ในโพรงและเริ่มปิดปากโพรงด้วยดินหรือเปลือกไม้ ตัวเมียจะกกไข่ ส่วนตัวผู้มีหน้าที่หาอาหารมาป้อนให้ ดังนั้น ถ้าหากนกเงือกตัวผู้เสียชีวิตในช่วงฤดูทำรัง ตัวเมียที่ผลัดขนไม่สามารถออกจากรังได้ นั่นคือเราจะต้องสูญเสียนกเงือกแม่ลูกที่เฝ้ารอการกลับมาของนกเงือกตัวผู้ไปด้วย สาเหตุนี้เองทำให้นกเงือกเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ นกเงือกจึงจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า Family Bucorvidae มีนกเพียงหนึ่งชนิดคือ นกเงือกดิน เท้ามีลักษณะสั้นทู่ไม่เหมาะสำหรับการเกาะจับกิ่งไม้ จึงลงมาดำรงชีวิตอยู่ตามพื้นดิน ขนาดตัวใกล้เคียงกับไก่งวง จะงอยปากใหญ่ บริเวณใบหน้ามีหนังสีแดงรอบตา ใต้คอมีถุงสีแดง ลำตัวมีสีดำ อาศัยอยู่ตามพื้นดินบริเวณทุ่งหญ้าสะวันนาของทวีปแอฟริกา Order Upupiformes Family Upupidae มีนกเพียงหนึ่งชนิดคือ นกกระรางหัวขวาน ลำตัวเพรียว หัวเล็ก มีหงอนคล้ายหมวกของพวกอินเดียแดงที่สามารถกางแผ่ออกได้ ลำตัวมีลายขวางสีน้ำตาลอ่อน พบได้ทั่วไปหากินตามที่โล่ง เวลากินต้องโยนเหยื่อขึ้นแล้วอ้าปากรับ เนื่องจากมีลิ้นที่เล็กมากไม่สามารถตวัดเหยื่อได้ ชอบไต่ต้นไม้เหมือนนกหัวขวาน แต่ไม่สามารถเจาะโพรงไม้ได้เพราะปากเล็กและบางเกินไป
차가워 너무나 속이 시려 너무나 이빨이 너무 시려 냉면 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 가슴이 너무 시려 냉면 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 널 보면 너무나 또다시 봐도 너무나 차디차 몸이 떨려 냉면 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 튀겨도 너무 튀겨 냉면 냉면 냉면.
그래도 널 사랑해.